สวัสดีครับ วันนี้ EPS พามาดูเครื่องปริ้นนะครับ ลูกค้าเอาปรินเตอร์ epson L3110 นะครับ เข้ามานะครับ บอกว่าอาการเวลาสั่งปริ้นมีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราไป test ดูอาการกันเลยนะครับ ว่าอาการมันเป็นประมาณไหนนะครับ ทำการ test สั่งปริ้นเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับ เวลาดึงกระดาษนะครับ มีเสียงนะครับ แล้วก็ดึงกระดาษลงได้นิดนึงนะครับผม อาการนะครับ เวลาดึงกระดาษแล้วมีเสียงดังนะครับผม เดี๋ยวอาการนี้นะครับ ผมพาไปแก้ไขง่ายนะครับผม ก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ อาการนี้นะครับ ดึงกระดาษลงมานิดนึงนะครับ แล้วเวลาดึงมีเสียงดังนะครับ ทำการปิดเครื่อง รื้อเครื่องเลยนะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ รื้อชุดสแกนออกเลยนะครับ อาการนี้ ถอดสายสามเส้นนะครับ สายสแกน สายปุ่มกด แล้วก็สายมอเตอร์นะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็สไลด์ มันก็จะยกชุดสแกนได้นะครับผม อาการที่มีเสียงดังนะครับ ก็เกิดจากลูกยางนะครับ เป็นลูกยางตัวล่างนะครับผม ถ้าอาการนี้ก็คือเป็นลูกยางตัวล่างเริ่มเสื่อมสภาพนะครับผม นะครับ ก็ทำการรื้อเลยนะครับ ลูกยางตัวล่าง แล้วก็เช็คลูกยางตัวบนด้วยนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็ทำการรื้อตัวล่างก็คือรื้อฝาชุดนี้นะครับ มีล็อกสองข้างนะครับ ก็ปลดล็อกสองข้างนี้นะครับ ออกนะครับ มันก็จะเอาฝาชุดนี้ออกได้นะครับ ก็จะถอดลูกยางตัวล่างได้นะครับ นี่นะครับ ลูกยางตัวล่างนะครับ ก็ทำการปลดสปริงนะครับ ปลดสปริงออกนะครับ แล้วก็ให้เราไปถอดจากด้านล่างนะครับ ลูกยางตัวล่างนะครับ พอเราปลดสปริงแล้วนะครับผม นี่นะครับ อาการที่มันทำให้เวลาดึงเสียงดังแล้วก็ดึงไม่ลงนะครับ หน้ายางมันเรียบแล้วนะครับ นะครับ มันสึกแล้วครับ หน้ายางเรียบนะครับ เวลามันดึงกระดาษทำให้มันรูดเลยนะครับ เห็นไหม เรียบๆเนี่ย จริงๆหน้ายางมันต้องเป็นดอกยางแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันเรียบแล้ว พอลูกยางดึงกระดาษมันไหลไปเลยนะครับ มันไหลไปเลย มันไม่หมุนนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อดูตัวบนด้วยนะครับ ตัวบนก็เสื่อมนะครับ ดอกยางเรียบเลยนะครับ ไม่มีดอกยางเลยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ ก็ไปเอาอะไหล่มาเปลี่ยนก่อนนะครับ สนใจสั่งอะไหล่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Line ID นะครับ Line มีแอดนะครับ แล้วก็ epsithailand นะครับผม อะไหล่นะครับ อะไหล่สองตัวนี้คู่กันนะครับ เฉพาะยางนะครับผม คู่ละ 60 บาทนะครับ ยางล่างยางบนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งตัวล่างและก็ตัวบนนะครับผม นี่นะครับ ตัวเก่านะครับ เห็นไหม ตัวล่างถอดออกมาเห็นไหม มันเป็นครึ่งวงกลมเลยนะครับเนี่ย มันหายไปข้างเดียวนะครับ เพราะว่ามันดึงไม่ได้ มันหมุนไม่ได้นะครับ มันก็เลยกินเนื้อไปข้างเดียวนะครับ โอเค ส่วนตัวบนก็ไม่มีดอกยางเลยนะครับ เรียบเลยนะครับ จริงๆมันจะมีดอกยางแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็มาเทสดูกันนะครับ ว่าอาการที่เสียงดังเวลาดึงกระดาษนะครับ แล้วก็ดึงกระดาษไม่ลงนะครับ จะหายไหมนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูกันเลยนะครับ นี่ครับผม เสียงดังหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ดึงกระดาษลงได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับผม อาการนี้ก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ อะไหล่สองตัวนี้ครับ หาย 100% ครับผม เวลาสั่งปริ้นแล้วมีเสียงดังนะครับผม โอเคครับ หมึกก็ออกครบปกตินะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ถ้าสนใจอะไหล่ก็แอดไลน์มานะครับ ID Line นะครับ @epsithailand นะครับผม คู่นี้ก็ 60 บาทนะครับ ลูกยางตัวบนตัวล่างนะครับผม แต่ถ้าเป็นแกนทั้งชุดก็มีนะครับผม ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวละ 90 บาทนะครับ ถ้าเป็นแกนนะครับผม แต่ถ้าเฉพาะยางคู่ละ 60 นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ